เลย เชื่อใจเขาไว้ใจเขามากเกินไปที่ให้เขาแบบดูแลเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
เราลงทุนไปเท่าไหร่คะ
ยอดเสียหายตอนนี้ทั้งหมด 960,000 ค่ะ
960,000เกือบล้าน
ค่ะ
เราได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างอะ
ก็ช่วงแรกๆนะคะ คือแบบเครียดกันทั้งบ้านเลยค่ะ ทั้งบ้านคือพ่อแม่ทั้งแฟนอย่างเงี้ยค่ะ คือเครียดแบบ กินข้าวไม่ได้ คือตอนนั้นคือแบบก็ยอมรับนะคะว่า เราเปิดร้านขายของนะคะ คือเราช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดีคือลูกค้าน้อย เราก็เลยเหมือนประมาณว่า เรามีเงินทุนก้อนเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราไปลงทุนกับเขาเราก็เพื่อหวังผลกำไรเล็กๆน้อยๆมาต่อยอดในร้านค้าด้วยอะค่ะ
ต้องถึงขั้นไปกู้หนี้นอกระบบหรือว่าต้องเอาที่ดินไปจำนองจำนำอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ แต่คือขายทองที่เก็บสะสมไว้อะค่ะ
เท่าไหร่คะ
ประมาณ 13 บาทค่ะ เพื่อที่จะมาลงทุนร้านต่อ แล้วก็แบบให้ร้านค้าเดินไปได้อะค่ะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ
ณตอนนี้ถ้าสมมติว่าคู่กรณีฟังอยู่เราอยากจะบอกอะไรเขา
คือ อยากขอความเห็นใจนะคะ คือเราก็ลำบากเหมือนกัน กว่าจะหาเงินมาได้ คืออยากให้เขาเห็นใจเราบ้าง ใช่เราอาจจะมีหน้าร้านค้าก็จริงที่เขาเห็นว่าเรามี แต่ลึกๆคือเขารู้บ้างไหมว่าเราต้องแบบ รับภาระอะไรบ้าง กว่าจะผ่านตรงนั้นมาได้อะค่ะ มันลำบากจริงๆ
เวลาเห็นเขาแบบกินหรูอยู่สบายใช้แบรนด์เนมอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงอะ อยากให้เขาใช้เงินคืนเรามากแค่ไหน
อยากให้เขา เอาเงินมาใช้หนี้เราบ้าง อันที่จริงเขาก็ให้นะคะ แต่เขาให้อาทิตย์ละ2,500แล้วถามว่าคือเราเป็นร้านค้าเราต้องลงทุนนะคะ2,500มันก็บางทีมันก็หมุนไม่ทัน เพราะลูกค้าบางคนเขาก็หวังพึ่งเราด้วย ประมาณนี้ค่ะ
มีเคสไหนที่เป็นเคสหลอกลงทุนไหมคะที่บอกว่า เอาไปลงทุนค้ำวงแชร์อะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อมีใครมอบอำนาจจากหมอกวางมามั้ย เออนี่ไงเปียโนอะ นะ อันนี้เป็นตัวแทนของพอดีว่าพอดีผู้เสียหายท่านหนึ่งที่เสียหายเป็นหลายล้านเลยแต่ว่าแกมาไม่ได้เพราะแกเป็นหมอแกติดคนไข้ก็เลยมอบอำนาจมาอันนั้นโดนหลอกให้ชักชวนให้มาลงทุน
ที่บอกว่า อ๋อ อ๋อ อ่า
ที่อ้างว่ามาเสริมสภาพคล่องให้วงแชร์เพื่อให้วงแชร์ไม่ล้ม
อ่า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  คุณพี่ช่วยเล่าให้หน่อยค่ะว่าเป็นตัวแทนของใครแล้วที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคะ
เป็นญาติของผู้เสียหายนะคะ อันนี้ก็เท่าที่ทราบมาเนี่ยคือเขาเนี่ยบอกว่าเขาอ่ะจะให้เอาเงินทุนเนี่ยไปลงให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาต้องการเงินเอาไปหมุนซื้อของอะไรอย่างนี้ก่อนในช่วงแรกๆ
ค่ะ
แล้วตอนหลังๆมาเนี่ย เขาก็ มารู้ทีหลังได้ว่าจริงๆแล้วเขาเอาไปปล่อยให้เจ้ามือหวย รายใหญ่ที่โคราช ตอนนี้ก็เลยขอถามเพราะว่ารายใหญ่ที่โคราชเนี่ยเป็นใคร แต่คือไม่เคยได้รับข้อมูลอะไรเลย ก็เลยทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยเอาไปหมุนเอง ใช้เองมากกว่าค่ะ
คือไม่ได้เอาไปปล่อยกู้ตามที่กล่าวอ้างว่าจะมาเสริมสภาพคล่องวงแชร์ไม่ใช่กลับกลายเป็นเอาไปปล่อยนอกระบบไปปล่อยให้เจ้ามือหวยและเห็นรู้สึกว่ารับหวยเองใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ น่าจะค่ะ
แล้วตอนแรกที่เขามาเสนอให้เราลงทุนน่ะ ที่หมายเสนอให้คุณหมอลงทุนอ่ะเขาได้อ้างให้ผลตอบแทนอะไรยังไงอะคะ
ก็จะเป็น รายเดือนค่ะ ทุก15วันเนี่ยเขาจะให้เงินต้นพร้อมกับผลตอบแทนกลับมา
ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์คะ
5%ค่ะ
5%แล้วคุณหมอคนเขาเคยได้บ้างไหมคะ
ได้มาตลอดค่ะ จนมีปีหลังๆเนี่ย ปีที่มาขอเอาเยอะๆเลยคือช่วงปลายปี63เข้า64
หมายถึงว่าให้ลงทุนใหม่เรื่อย
ใช่ค่ะ ก็ยอดขอยอดไปเรื่อยๆ จากบางทีมีบล็อกเอาไว้แล้วทุกเดือนเนี่ยจะลงว่าจะเอาเงินลงทุนเท่าไหร่ แต่พอช่วงปลายปีเนี่ยมาขอเยอะ extra เป็นพิเศษ
ๆอ๋อฮะ
แบบขอ3-4แสน5แสนแล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ จนมีรอบหลังเนี่ยที่เขาจะต้องเอาเงินคืนเนี่ยประมาณล้านกว่าบาท เขาบอกว่าไม่มี โดนโกง
ที่บอกเงินคืนล้านกว่าบาทนี่เฉพาะ ที่บอกเงินคืนล้านกว่าบาทนี่เฉพาะ
เฉพาะเงินลงทุนอย่างเดียว
เงินลงทุนอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ก็คือสรุปแล้วเชิญเงินไปล้านกว่าบาท
โอ้ย5 ล้านกว่า
รวมๆแล้วใช่ไหมคะก็คือเป็นการลงทุนหลายครั้ง
ใช่ค่ะ
5 ล้านกว่าเนี่ยที่เสียหายไปเนี่ย เราได้เงินคืนมาเท่าไหร่จากดอกเบี้ยแต่ละตอนที่เขาจ่ายมา
ไม่น่าจะได้
คือยังไม่ได้เลยค่ะ ยังไม่ได้
หมายถึงว่ายังไม่เคยได้อะไร
เพราะว่าคือรอบนึงเนี่ยเขาจะต้องเอามาให้สักพักหนึ่ง2-3วันเขาก็บอกว่าปล่อยต่อไหมคะ
อ๋อ
มีคนจะเอามีพ่อค้าแม่ค้าจะเอาเจ้ามือหวยจะเอา และจะเอาหนักๆคือช่วงวันที่1กับวันที่16ของทุกเดือนคือช่วงวันหวยออกแบบนี้ แล้วสักพักหนึ่งก็หายไปจน เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละ ถึงได้มาบอกว่าไม่มีโดนโกง พอสอบถามว่าใครโกงเอาไปปล่อยให้ใครก็ไม่มีข้อมูล แล้วเขาก็บล็อกทุกช่องทาง
ณตอนนี้คุณหมอได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างคะ
ได้รับความเดือดร้อนก็คือเงินที่เอาไปลงทุนกับเขาเนี่ยหายไปเยอะอยู่พอสมควรนะไม่สภาพคล่องเนี่ยมันก็หายไป อย่างนี้แล้วก็เผอิญว่าได้รวบรวมกับผู้เสียหายคนอื่นๆก็พบว่าคนอื่นเดือดร้อนเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหมอเขาบอกไหมคะว่าทำไมเขาถึงแบบว่าเชื่อใจเอาเงินไปลงทุนกับคนนี้
เขารู้จักกับ สองคนเนี้ยสองสามีภรรยาเนี้ยมาสักพักแล้วค่ะมาหลายปี แล้วที่ผ่านมาตลอด1-2 ปีก็ไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรเพิ่งมามีปัญหาช่วง ปี2 ปีหลังเนี่ยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ เจ๊ยบให้ผู้เสียหายมา
รบกวน
ยืนโชว์เอกสารหน่อย
โชว์เอกสาร
ทุกคนถือเอกสารนะครับ ทุกคนถือเอกสารไว้กับหน้าอกแนบเลย
มีพวกหน้าที่เขาแบบว่าเปิดวงแชร์ที่มันเป็นแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่นะ แป๊บนึงนะ
ภาพนิ่งก่อนเลย เอาเข้ามาเลยเนี่ยตรงเนี้ยตกขอบแล้ว ตกแล้ว ไหนมีเอกสารอะไรโชว์มาดูหน่อยเลยโอเคที่เราให้ตำรวจอ่ะ ข้างหลังยกขึ้นมาเลยข้างหลังอ่ะ